สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ความคิดเห็นของชาวกัมพูชารวมถึงความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ โดยต้นทางเป็นเรื่องราวที่มีการเผยแพร่ทางโลกโซเชียลมีเดียเมื่อเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือการเผยแพร่ภาพเรือลำใหม่ของกองทัพเรือไทยนั่นก็คือเรือหลวงช้าง โดยเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมาที่อู่ต่อเรือฮูดงชงหัว ในมหานครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน ได้มีพิธีปล่อยเรือลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก เรือพี่เลี้ยงเรือดำน้ำชั้น Type 071E เรือหลวงช้างระหว่างขับน้ำ 24,000 ตันของกองทัพเรือไทย ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อย สำหรับเรือหลวงช้างนะครับ ทางกองทัพเรือไทยได้มีการลงนามในสัญญาข้อตกลงกับรัฐบาลจีนสำหรับการสร้างเรืออู่ลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก เรือพี่เลี้ยงเรือดำน้ำชั้น Type 071E จำนวน1ลำเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2562 ที่ผ่านมา โดยมีรายงานว่ามีมูลค่าซื้อขาย 200 ล้านเหรียญสหรัฐ มีข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ thaiarmforce.com นะครับ ซึ่งแอดมินก็ขอขอบคุณ thaiarmforce.com มาณที่นี้ด้วย สำหรับเรือยกพลอู่ลอยหรือว่าเรือ LPD ชั้น Type 071E ของกองทัพเรือไทย ข้อมูลทางจีนระบุว่าใช้งบประมาณในการต่อ 6,100 ล้านบาท เป็นตัวเรือเปล่าไม่มีระบบอาวุธ และกองทัพเรือไทยระบุว่าจะนำเรือหลวงช้างมาเป็นเรือพี่เลี้ยงเรือดำน้ำที่จะถือเป็นครั้งแรกของโลกที่จะมีการใช้เรือ LPD เป็นเรือพี่เลี้ยงเรือดำน้ำโดยในปี 2563 ผู้บัญชาการทหารเรือของไทยส่งจดหมายให้กับทางการจีนเพื่ออธิบายเหตุผลที่ไม่สามารถจัดหาเรือดำน้ำ S26T ลำที่ 2 และลำที่ 3 และขอให้จีนสนับสนุนและติดตั้งอาวุธให้กับเรือหลวงช้างโดยไม่คิดมูลค่า เพื่อจะได้สามารถปฏิบัติร่วมกับกองทัพเรือจีนได้ในอนาคต ซึ่งมีข้อมูลว่ากองทัพเรือต้องการติดตั้งจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำความเร็วเหนือเสียงแบบ CX-1 กับเรือหลวงช้าง แต่ทั้งนี้ไม่มีข้อมูลว่ากองทัพเรือจีนหรือรัฐบาลจีนอนุมัติความช่วยเหลือหรือไม่ ทั้งนี้ถ้ากองทัพเรือจีนไม่ได้ให้การสนับสนุนติดตั้งอาวุธให้ฟรี กองทัพเรือไทยก็เตรียมเสนอโครงการจัดซื้ออาวุธ ระบบเรดาร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเพื่อติดตั้งกับเรือหลวงช้าง โดยคาดว่าจะใช้งบประมาณราว 1,000 ล้านบาท แต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะสามารถติดตั้งระบบอาวุธแบบใดได้และยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นระบบของจีนหรือระบบของตะวันตก ซึ่งกองทัพเรือไทยมีแผนจะรับมอบเรือหลวงช้างภายในปี 2565 นี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยอาร์มฟอสมาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ข้อมูลดังกล่าวและภาพดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป สื่อต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นของเวียดนามหรือว่ากัมพูชารวมถึงสื่อของสิงคโปร์ได้มีการรายงานข่าวนี้ แล้วหลังจากนั้นก็มีชาวต่างชาตินะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันก่อนเลยครับ โดยได้มีเพจหนึ่งของเวียดนามนะครับได้ทำข่าวเกี่ยวกับเรือหลวงช้างโดยรายงานข่าวว่า เรือชั้น Type 071E ลำแรกของประเทศไทยขนาด 25,000 ตันกำลังลงน้ำ ดังนั้นเรือทางการทหารที่ใหญ่ที่สุด 3 อันดับแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในตอนนี้เป็นของราชนาวีไทย รวมถึงเรือขนส่งเรือหลวงซิมิลันที่ใหญ่ที่สุดที่มีน้ำหนัก 37,000 ตันนอกจากนี้ยังสร้างโดยจีนและรวมถึงเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่ใหญ่ที่สุด 12,000 ตัน ซึ่งหลังจากรายงานดังกล่าวก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะครับว่าชาวเวียดนามจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้าง ชาวเวียดนามท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นว่า อย่าใส่ใจสิ่งนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า เรือนี้วิ่งแค่ในอ่าวไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้ได้มาตั้งคำถามไว้ว่า เรือบรรทุกเครื่องบิน 12,000 ตันของพวกเขาสามารถบรรทุกเครื่องบินได้สูงสุดเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยบอกว่า บรรทุกได้ไม่เท่าไหร่หรอก ชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งนะครับได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้โดยเขาบอกว่า ได้น้อยกว่าเรือส่งกำลังบำรุงของพวกเขา ชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งที่มาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า เรือลำนี้บรรทุกเฮลิคอปเตอร์ซีฮอคส์และเครื่องบินขนาดเล็กไม่มีเครื่องบินรบ โอเคครับมาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าเรือลำนี้ถูกยิงเข้าไปจะมีเสียงระเบิดดังมากใช่ไหม ความคิดเห็นต่อไป หน่วยซีลเคยกล่าวว่ายิ่งใหญ่ยิ่งโดนลูกปืนง่าย ความคิดเห็นต่อไปครับ พันธมิตรของอเมริกาที่ซื้อของจีนตลอดไม่กลัวลูกพี่เขาโกรธหรือ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่าการต่อสู้ที่แท้จริงคือการต่อสู้ด้วยความรู้ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าการสู้รบโดยมีเรือใหญ่โดยไม่มีเรือรบและกำลังทางอากาศมันไม่สามารถพัฒนาได้ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ได้มีชาวเวียดนามท่านหนึ่งได้มาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่า โดยทั่วไปแล้วกองทัพเรือไทยจะไม่ออกไปไหนไกล มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าวิ่งอยู่ในอ่าวไทยก็เหมือนกับจระเข้วิ่งอยู่ในสระ มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ฉันไม่เข้าใจว่าพวกเขาจะซื้อเรือ 37,000 ตันอันนี้ไปทำไม ถ้าเป็นประเทศที่เป็นเกาะอย่างอินโดนีเซียหรือว่าฟิลิปปินส์ก็ว่าไปอย่าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ถ้าพวกเขามีสงครามกองเรือด้านซ้ายจะเป็นของจีนส่วนด้านขวาจะเป็นของสหรัฐ ครับนั่นก็เป็นส่วนของความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาจากเพจเพจหนึ่งนะครับที่ได้ลงเรื่องราวเกี่ยวกับเรือหลวงช้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านแรก ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ถ้ากัมพูชาใช้ของจีนจะมีบางคนบอกว่ากัมพูชาใช้เศษเหล็ก และพวกคนไทยไม่ได้ใช้เศษเหล็กหรือ มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวกัมพูชาท่านต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า กัมพูชากำลังดิ้นรนเพื่อเพิ่มจำนวนโรงเบียร์เพื่อตอบสนองความต้องการ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ถ้าเป็นกัมพูชาใช้จ่ายเงินแบบนี้พวกเขาจะเรียกเราว่าคัมโบไชน่า ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวกัมพูชาได้มาตอบกลับความคิดเห็นโดยเขาบอกว่า ไม่อาจจะซื้อเรือ200ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ว่าพวกเราสามารถซื้อขีปนาวุธ5ลูกเพียง5ล้านเพื่อยิงเรือของพวกเขา มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวกัมพูชาท่านต่อไป ท่านนี้เขาบอกว่าชื่นชมและภูมิใจที่คนไทยมีวิสัยทัศน์ และผู้นำมีความทะเยอทะยานสูงที่จะพัฒนาการป้องกันประเทศให้ดี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าเป็นในกัมพูชาพวกกลุ่มต่อต้านคงจะหาว่าเป็นหุ่นเชิดของจีนอย่าดีกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าเป็นเขมรซื้อจะถูกเรียกว่าหุ่นเชิด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เรือนี้ทันสมัยและราคาไม่แพง โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า แล้วอเมริกาไม่ตอบโต้กับสิ่งนี้หรือ ครับผมนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามแล้วก็ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาเมื่อได้รับทราบข่าวเกี่ยวกับเรือหลวงช้างเรือลำใหม่ของกองทัพเรือไทยได้ถูกปล่อยลงน้ำนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ